แฟนพันธุ์แท้เพลงอกหักแต่บอกเมียไม่ได้ ทูลูบเคย เริ่ม
มันเป็นความอกหักที่บอกเมียไม่ได้ มันคือความเสียใจที่ต้องเก็บไว้คนเดียว
มันเป็นความเสียใจที่รักไม่ได้ ไม่ใช่ว่าฉัน ตั้งใจมาโปรโมทเพลงผมครับ เพราะว่าเพลงนี้นักร้องตายไปแล้วไม่ฟัง
น้องอยากได้อะไร ให้มาเอากับพี่ ทีวีเครื่องนี้ พี่ก็ยกให้
ตีละ
ไม่ได้
น้องมีแฟนอยู่แล้วไซน้องไม่บอกพี่ เหมือนจะไปได้ดีแต่ต้องเสียทีตั้ง 1,500
พี่ต้องยอมทนจมกองน้ำตา หลบบ้านไปสักมื้อดีหวา กลับมารักเมีย
น้องสาวถามมาพี่จะมีแฟนแล้วไหม งูเห่าตัวร้ายของเมียพี่ตายไม่นานที
ที่บอกคำนี้ว่าฉันนั้นรัก
กูมั่ว มั่ว กูมั่ว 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 กูมั่ว
เห็นเด็กนักศึกษาแล้วมันบายใจ อยากจะล้มไปฆ่าเมียที่บ้านให้ตายที
ตัวขาวลุย หุ่นก็ดี มันถูกใจพี่ น้องส่งยิ้มที ทำใจเต้นแรง
หรอยเว่อร์ เจอดีแน่